ซะละหรือจะกลับมาสานต่อและจริงจังกับร้านนี้แล้วล่ะพอได้ยินแบบนั้นข้าวรีบตอบเราเลือกที่จะกลับมาอยู่ตรงนี้ค่ะเพราะอยากทำร้านของพ่อแม่ให้ดีที่สุดต้มก็รีบตอบที่ผ่านมาเราไม่ได้ทิ้งพ่อแม่นะครับเราไปเรียนทำอาหารแล้วก็เรียนรู้การบริหารร้านและยังไม่พอเรียนตลาดออนไลน์ด้วยสิ่งที่เราทำทั้งหมดก็เพื่อร้านนี้ทั้งนั้นพอได้ยินแบบนั้นป้านีก็ไม่เชื่อและพูดต่อแน่ใจนะว่าที่พูดมาคือความจริงไม่ใช่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวพอกลับมาสานต่อร้านข้าวต้มก็ทำหล่อๆเลยแหละบอกได้คำเดียวเลยนะถ้าทำแบบนั้นมีแต่เจ๊งกับเจ๊งแล้วต้มก็พูดต่อป้าครับผมไม่รู้หรอกนะว่าสิ่งที่ป้าพูดมาต้องการจะสื่ออะไรแต่เราสองคนตั้งใจกลับมาเพื่อสานต่อกิจการที่บ้านแล้วข้าวก็พูดกับป้านีเหมือนกันป้านีคะอย่าหาว่าหนูสอนเลยนะเวลาเห็นใครลำบากป้าลองให้กำลังใจเขาแทนดูบ้างนะคะไม่ใช่คอยซ้ำเติมเขาตลอดเพราะคำพูดมันก็เหมือนกับเหรียญสองด้านพูดดีมันก็เหมือนให้กำลังใจเขาแต่ถ้าพูดร้ายมันก็เหมือนทำลายเขาได้เหมือนกันหนูว่าป้าควรเปลี่ยนความคิดบ้างนะคะเผื่อชีวิตจะได้ดีขึ้นกว่านี้พอป้านีโดนเด็กถอนงอกถึงก็อึ้งพูดไม่ออกในที่สุดวันที่พ่อแม่ไม่ต้องฝืนและก็ได้พักเพราะมีลูกยืนอยู่ข้างๆแล้วจริงๆข้าวกับต้มช่วยกันขายข้าวต้มกุ้ยอย่างยิ้มแย้มแล้วลูกค้าก็มากินข้าวต้มเต็มร้านเหมือนที่พ่อเคยขายพ่อกับแม่เห็นก็ยิ้มดีใจแล้วคนเป็นแม่ก็พูดกับพ่อไม่คิดเลยนะว่าวันนี้จะมาถึงแล้วพ่อก็ตอบกลับเมื่อก่อนเขาอาจจะไปไกลไปใช้ชีวิตแต่เขาไม่เคยลืมบ้านนี้แล้วพ่อกับแม่ก็นั่งดูลูกตัวเองอย่างภูมิใจบางครั้งความรักไม่ต้องพูดดังๆแค่ได้กลับมายืนข้างๆกันก็เพียงพอ